สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะที่อู่ P&P Auto Shop นะคะ ตั้งอยู่นะคะ ถนนนะคะบางบัวทองสุพรรณบุรีวิ่งขาออกไปทางสุพรรณบุรีนะคะลูกค้าของเราเนี่ยร้านจะตั้งอยู่ในโครงการ FC Factory เพราะฉะนั้นร้านไม่ได้อยู่ติดถนน ถ้าลูกค้าตั้งใจอยากจะมาหานะคะ ก็อาจจะไม่ อาจจะต้องกดตามมาตามลิงก์หน้าเพจ หรือไม่ก็กดมาจากGPS หรือไม่ก็ Google นะคะได้เลยนะคะใครสนใจนะคะมองหาร้านล้างท่อรั่วไม่ดี นะคะแอดมินต้องบอกอย่างนี้ว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะรถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็น D-Max Toyota Ford Ranger Mazda นะคะ Mitsu นะหรือรุ่นอื่นๆนะคะยกเว้นตระกูลเชฟเช่นAll New Chev Chev Captiva Chev Trailblazer 3ตระกูลเชฟแอดมินไม่ได้ร่วมรายการแต่ถ้าเป็นเชฟเครื่อง D-Max เก่าแอดมินให้ราคาโปรโมชั่นเช่นเดียวกันโปรโมชั่นแอดมินพิเศษมากๆล้างท่อรั่วไม่ดี ล้างลิ้นปีกผีเสื้อทำความสะอาดเซ็นเซอร์ air flow อุด EGR แผ่นสแตนเลสแท้ 304 อยู่ได้ตลอดอายุการใช้งานของรถยนต์นะคะพร้อมเป่ากรองอากาศทำความสะอาดระบบอากาศของเครื่องยนต์ให้ ในราคาโปรโมชั่นแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะในราคาโปรโมชั่นแค่ 2,000 บาทเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิดวันนี้รีบมาใช้บริการกันนะคะเพราะว่าแอดมินจัดโปรโมชั่นนี้ให้ถึงปีใหม่เลยถึงสิ้นปีเลยนะคะใครสนใจนะคะอยากที่จะเอารถเข้ามาใช้บริการทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะรอให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่รถที่มีปัญหานะคะควันดำ เร่งไม่ขึ้นเหยียบไม่ขึ้น อื้ออื้ออั้นอั้นนะคะ บางครั้งมีจังหวะเครื่องสั่นหรือไฟโชว์เป็นหายหายแก้ได้นะคะเราทำด้านนี้โดยตรงเลยเปิดทำการมาเนี่ย6 ปี 7 ปีแล้วเพราะฉะนั้นนะคะประสบการณ์โดยตรงเลยในการล้างท่อรั่วไม่ดีในการล้าง test หัวฉีดนะคะของเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบครันที่นี่เลยล้าง test หัวฉีดทำที่นี่นะคะเป็นแท่น test หัวฉีดตัวใหญ่ขึ้นแท่น test พร้อมกันได้ทั้ง4ต้นลูกค้าจะเห็น Data หัวฉีด ค่าหัวฉีด องศาของหัวฉีดการจ่ายน้ำมันของหัวฉีดว่ายังปกติยังสมบูรณ์ดีไหมจาก 100% ต้นหนึ่งเนี่ยจ่ายจริงได้กี่เปอร์เซ็นต์อัตราการสึกหรอสึกกร่อนถึงไหนแล้วระยะต่อไปเราควรจะต้องดูแลยังไงเพื่อจะ save cost ในการที่จะ ต้อง service รถยนต์ที่เราใช้นะคะใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ inbox หาแอดมินได้เลยรอตอบอยู่นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ